พิธีเชิญธงเคารพธงชาติภาคฤดูร้อนมีความหมายเสมอสำหรับนักเรียนในโรงเรียนวัดไทยวอชิงตันดีซี เพราะโอกาสที่จะได้ร้องเพลงที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของแผ่นดินไทยในฐานะลูกหลานชาวไทยที่เกิดในสหรัฐหาได้ไม่ง่ายนัก การเกิดและเติบโตท่ามกลางวัฒนธรรมแบบอเมริกันที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นหลัก ทำให้การฝึกพูด อ่าน และเขียนภาษาไทยเกือบจะเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับที่โรงเรียนวัดไทยวอชิงตันดีซีมีแนวทางแบบไทยๆให้พวกเขาได้ค้นหาและเรียนรู้ด้วยแนวทางผสมผสานในพระพุทธศาสนากับการเรียนการสอนจากครูชาวไทย
สีสู้
ครูอาสาสมัครที่ได้รับคัดเลือกในโครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ ศูนย์ส่งเสริมการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทย คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดินทางจากเมืองไทยมาเปิดโรงเรียนภาคฤดูร้อนในสหรัฐเป็นประจำทุกปี โดยมีวัดไทยเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนที่พยายามสร้างกิจกรรมแบบง่ายๆให้เด็กๆได้คุ้นเคยกับภาษาและวัฒนธรรมไทย
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
20
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อออดี้ สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
ชื่อโช
อายุเท่าไหร่คะ
คนนี้
4 ขวบค่ะ
4 ขวบค่ะ
เหมือนกับการสร้างความตระหนักว่าเขาคือคนไทยแล้วเขาก็ควรที่จะเรียนรู้ในความเป็นไทย แล้วก็มาย้ำเขาว่า เนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีความสำคัญ ซึ่งก็เด็กตั้งแต่ระดับอนุบาลเขาก็จะค่อยๆซึมซับไปเมื่อเขาโตขึ้น สิ่งความเป็นไทยมันก็จะอยู่ในตัวเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ตัวเมื่อเขาโตขึ้นว่านี่คือเป็นสิ่งดีที่เขาได้รับจากวัดและก็โครงการนี้
คือได้วัฒนธรรมของไทยๆเยอะค่ะ
ครับ
ลูกจะมีความรู้สึกว่าลูกจะมีระเบียบและมีวินัยขึ้นนะคะ
ครับ
คือจะไม่แสดงตัวออกมาเป็นเด็กของทางเมืองนอกมากนะคะ
เป็นที่สอนเด็กที่เกิดที่นี่นะคือเรายังต้องการให้เด็กที่มีพ่อแม่เป็นไทยรู้ประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยแล้วก็ รู้ภาษาไทยของเรา
ฉันเป็นคนไทย ฉันเกิดอาศัยอยู่ในชาติ
เพียงไม่กี่เดือนของการเปิดสอนในโรงเรียนภาคฤดูร้อนที่วัดไทยในวอชิงตันดีซี มีพ่อแม่ของชาวไทยส่งเด็กๆมาเรียนและทำกิจกรรมร่วมกันเกือบทุกวัน ด้วยความคาดหวังว่าอย่างน้อยพวกเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทยในมิติอื่นๆมากขึ้น เช่นเดียวกับการมีโอกาสทำความรู้จักที่มาของตัวเองในแผ่นดินในอีกซีกโลกหนึ่งที่เขาอาจจะยังไม่เคยสัมผัสจากประสบการณ์ แต่ก็รู้สึกได้ว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สืบทอดมาจากแผ่นดินแห่งมาตุภูมิ
มันสนุกอะค่ะ แล้วก็มีเรียนมากกว่า เรียนรำแล้วก็มีเรียนดนตรีขิมอะค่ะมีคิดว่าจะไปนี่ก็ มีมาเรียนวัดไทยอีกมากกว่าเพราะลีเป็นคนไทย
ก็ที่นี่ต้องพูดภาษาไทย ต้องแล้วก็ที่นู้นก็ ไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนมาก ต้องเรียนมากกว่า ก็อยากเรียนรำค่ะ เพราะว่าชอบรำแล้วก็ชอบเต้นชอบแสดงค่ะ
อ๋อก็ที่วัดไทยก็มีสอนรำดนตรีอย่างเงี้ยค่ะดนตรีไทยสอนรำไทยก็ เรียนรู้จากที่นี่
โรงเรียนวัดไทยในวอชิงตันดีซีภาคฤดูร้อนเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่วัดไทยและชุมชนชาวไทยในสหรัฐพยายามสร้างความเชื่อมโยงและสืบสานทางวัฒนธรรมความผูกพันระหว่างคนไทยในต่างแดนกับประเทศบ้านเกิด โดยเฉพาะการถ่ายทอดความภูมิใจในรากวัฒนธรรมแห่งบรรพบุรุษให้กับเด็กๆลูกหลานชาวไทย ที่แม้หลายคนจะไม่ได้เกิดและเติบโตในเมืองไทย แต่ก็สามารถเข้าถึงได้ผ่านศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณชาวไทยที่วัดแห่งนี้
ฉันเป็นคนไทย ฉันเกิดอาศัยอยู่ใน
Pinitkarnt ตุลาชม รายงานจากกรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา
วันโตคืน คนอื่นเขาถามว่าฉันเป็นใคร ผิวเหลืองหน้าสวย ตัวเล็ก เอวบาง ร่างไม่โตใหญ่ ขาวก็ไม่เชิง ดำก็ไม่ใช่ ท่าทางน้ำใจ เขาว่าฉันเป็นคนดี